กิจกรรมต่อเนื่องของจังหวัดสุโขทัยนะคะ ก็ได้มีการปล่อยพันธุ์สัตว์น้ำเพื่อเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงค่ะ นายวิรุณพันเทวีผู้ว่าราชการจังหวัดสุโขทัยนะคะได้ร่วมปล่อยพันธุ์สัตว์น้ำเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงเนื่องในโอกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา 90 พรรษา 12 สิงหาคม 2565 ที่เขื่อนสรีดพงษ์นะคะ อุทยานประวัติศาสตร์สุโขทัย ตำบลเมืองเก่า อำเภอเมืองจังหวัดสุโขทัย โดยได้มีการรับการสนับสนุนพันธุ์สัตว์น้ำจากศูนย์วิจัยและพัฒนาการเลี้ยงสัตว์น้ำจืดสุโขทัยจำนวน 312,000 ตัวนะคะ ก็ประกอบไปด้วยปลาตะเพียนขาว ปลายี่สกเทศ ปลานวลจันเทศ ปลาเทพา และก็ที่ศูนย์วิจัยและพัฒนาประมงน้ำจืดตากเนี่ยสนับสนุนพันธุ์ลูกกุ้งก้ามกรามมาด้วยนะคะจำนวน 250,000 ตัว รวมทั้งสิ้นทั้งหมดแล้วเนี่ยนะคะเป็น 550,012 ตัว เพื่อเป็นการเฉลิมพระเกียรติและถวายเป็นพระราชกุศลแด่สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวง เป็นการอนุรักษ์ทรัพยากรและเพิ่มพูนปริมาณสัตว์น้ำในแหล่งน้ำธรรมชาติ ให้มีความอุดมสมบูรณ์มากยิ่งขึ้น และเพื่อให้หน่วยงานภาครัฐ ภาคเอกชน และประชาชนทั่วไปมีส่วนร่วมในการอนุรักษ์พันธุ์สัตว์น้ำต่อไปด้วยค่ะ
ยิ่งน่าสนใจอย่างเช่นกุ้งก้ามกรามอย่างนี้นะฮะ
วิธีฉันแบบเห็นแล้วแบบว่าถ้าขยายพันธุ์ แล้วก็แบบว่ามีจำนวนกุ้งก้ามกรามเยอะๆเนี่ยนะ
ตรงนี้ต้องโฟกัสทำความเข้าใจกับผู้ชมก่อนนะครับว่าแต่ละครั้งที่มีการเฉลิมพระเกียรติแล้วมีการนำพันธุ์กุ้งก้ามกรามเนี่ยในธรรมชาติขยายพันธุ์ไม่ได้ในน้ำจืดเราจะเลี้ยงให้เขาโตอย่างเช่น
ค่ะ อ๋อ
สมมติเราปล่อยที่จังหวัดพิษณุโลก
ค่ะ
เราจะไปได้รับผลผลิตอีกทีก็คือแถวพิจิตรนครสวรรค์เขาจะเติบโตตามสายน้ำเพราะว่าเขาเป็นกุ้งน้ำกร่อย
อ๋อ ค่ะ
กุ้งน้ำกร่อยเนี่ยเขาจะขยายพันธุ์ได้หลังจากนั้นเขาจะเอาพันธุ์ตัวนี้มาขยายลงปล่อยน้ำจืดเขาเรียกเป็นกุ้งสองน้ำมันไม่ใช่กุ้งแม่น้ำแต่เป็นกุ้งกล้ามกรามพวกนี้จะสามารถขยายพันธุ์ได้แถวๆน้ำกร่อยนะฮะแต่ว่า
อืม อ๋อถ้าแบบนี้ก็ดีเลยดิฉันรอรับประทานได้เลยนะเนี่ย
นครสวรรค์ รอดักทางนั้นได้เลยนะฮะแต่เป็นกิจกรรมดีๆครับอย่างที่คุณศศิพิมลเรียนให้ทราบเพราะว่าการเพิ่มพันธุ์สัตว์น้ำหรือเพิ่มโปรตีนราคาถูกเนี่ยก็ทำให้พี่น้องประชาชนเนี่ยสามารถลืมตาอ้าปากก็คือมีอาหารตามธรรมชาติได้
<laughs>